พาราฟอลคลังอาวุธแห่งโลกอนาคต ล้อมพลังสี่ผสานเป็นหนึ่งเดียว กดเข้าไป ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ของใหม่ในตู้สุ่ม EVO เปลี่ยนแล้วนะครับ รอบนี้เป็นคิวของ skin ปืนพาราฟอลนะ เห็นครั้งแรกเนี่ยผมนึกถึงปืน M64 สัตว์เทพเลยนะเนี่ย แลดูจะคล้ายคลึงกันมาก คนออกแบบคนเดียวกันบ้อนี่ มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าขบวนการสีสีรอบนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มที่สีที่แพงที่สุดกันก่อนเลยเป็น Parafal Flame Undying เปลวไฟอมตะนั่นเอง ใช้พิมพ์ 3 หิน 7 นะ ก็ skin นี้มาพร้อมค่าสถานะบวก damage 2 ลบ mag 1 บวกเจาะเกราะ 1 นะครับ เป็น skin ปืนที่เน้นทั้งยิงแรงแล้วก็เน้นเจาะเกราะ แต่ว่าไม่บวกลั่นนะ ส่วนสีสันเอฟเฟกต์นี่ก็สวยงามตามราคานะ เป็นกระบอกเดียวในซีรีส์นี้ที่มีเอฟเฟกต์นกฟินิกซ์บินรอบๆตัวปืนนะครับ ต่อไปสีที่ 2 เป็น Parafal Electron Undying ใช้พิมพ์ 2 หิน 5 skin นี้บวกลั่น 1 ระยะ 2 ลบ reload 1 ก็เป็น skin สายยิงลั่นแล้วก็ตอดระยะไกลนะ ตัวปืนนี่จะมาพร้อมโทนสีฟ้าสดใสแต่ว่าจะไม่มีเอฟเฟกต์นกฟินิกซ์บินรอบๆนะครับ ก็เป็น skin ที่แพงเป็นอันดับที่ 2 ในซีรีส์นี้นะฮะ สีที่ 3 Parafal Fire Phoenix Orange skin นี้ใช้พิมพ์ 2 หิน 5 บวกลั่น 1 ลบ magazine 1 บวกแม่นยำ 2 นะ ก็เป็น skin ปืนสายยิงลั่นแล้วก็ยิงแม่น ใครที่กดยิงแล้วไม่ค่อยโดนศัตรูเนี่ยคงต้องมาเล่น skin นี้นะฮะ ตัวปืนเป็นโทนสีส้มเหลืองมีเปลวไฟนิดหน่อยก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตามราคานะฮะ และสีสุดท้ายเป็น Parafal Fire Phoenix Green ใช้พิมพ์ 1 หิน 3 สีนี้เป็น skin ปืนที่ถูกที่สุดในซีรีส์นี้เลยนะครับ มาพร้อมค่าสถานะบวกระยะ 1 บวกเจาะเกราะ 2 ลบแม่นยำ 1 ก็เน้นเจาะเกราะเน้นระยะแต่ไม่เน้นลั่นไม่เน้นแรงนะ skin นี้มาพร้อมโทนสีเขียวสังขยาด้วย เห็นแล้วผมหิวเลย สีสวยแต่ค่าสถานะไม่ค่อยดีนะครับ
Okay.
ซึ่งสีที่ผมจะทำการสุ่มในวันนี้ก็เป็นสีที่แพงที่สุดนั่นเอง Parafal Flame Undying เปลวไฟอมตะ ใช้พิมพ์ 3 หิน 7 แต่วันนี้ผมมีหินครบแล้ว 16 ก้อน เพราะฉะนั้นต้องสุ่มหาพิมพ์เขียว 3 อันนะครับ มาลุยกันเลยดีกว่านะครับ พูดเยอะเจ็บคอ ผมจะสุ่มทีละ 5 ครั้งยาวไปเลยนะฮะ ปาบแรกได้อะไร โอ้โห อาหารหมา ปาบ 2 อุ้ยได้หิน ปาบ 3 อาหารหมา ปาบ 4 เฮ้ย ว้าว มาและ 1 พิมพ์เขียวนะ ต่อไปปาบที่ 5 มา เฮ้ย ว้าว พิมพ์เขียวออกอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โหมา2อันติดเลย เอ้ยวันนี้ทำไมมันออกง่ายจังคุณผู้ชมนานๆที่จะได้พิมพ์เขียว2อันแบบนี้ หรือว่ามันอาจจะชดเชยตู้ EVO รอบที่แล้วให้ผมก็ไม่รู้นะเนี่ยเพราะว่าคราวที่แล้วคือเกลือมากเกลือจนได้หินมา17ก้อนส่วนรอบนี้ก็เลยเหมือนมาชดเชยให้สุ่มหาแค่พิมพ์เขียวอย่างเดียว ได้แล้วนะครับ Parafal Flame Undying ในส่วนค่าสถานะของ skin นี้ก็น่าจะเป็นครั้งแรกนะที่ Parafal มีบวก damage 2นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นมามันจะเป็น skin ปืนบวกลั่น1ทั้งคู่เลยนะอันนี้ก็ลั่น1อันนี้ก็ลั่น1เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็น skin สายยิงแรง damage 2ครั้งแรกของปืน Parafal นะสามารถถือโชว์หน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะฮะ สรุปราคาวันนี้โดนไปทั้งหมด 1,350 เพชรหรือประมาณ400 บาทนะครับก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่า skin นี้จะยิงแรงสมราคาหรือเปล่าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเนื่องจาก skin ปืนที่เราจะดูรีวิวกันเนี่ยมันเป็น skin ปืนสายยิงแรงเพราะฉะนั้นผมก็เลยจัด skill ตัวละครสายยิงแรงมา combo ร่วมกันเลยทีเดียวนะเพราะว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะทำ damage ได้สูงสุดเท่าไหร่ซึ่ง skill ตัวละครที่ผมเลือกมาใช้เนี่ยก็จะเป็น combo โมโคกับมาโร่2 skill นี้ก็คือเวลายิงเนี่ยจะติด mark และยิ่งยิงไกลมันก็จะยิ่งแรงด้วยนะครับส่วนอีก2 skill ที่เหลือก็จะเป็นเคลลี่กับโครโนนะมาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยหาปืนก่อน <laughs> ต้นเกมนี่ต้องเป็นเรื่องวุ่นๆกับวัยรุ่นหาปืน เอ้ยไม่ได้สิเราอย่าไปพูดเรื่องหาปืนเพราะถ้าเราพูดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะหาไม่เจอ เราต้องเล่นไปเรื่อยๆเรามาเมื่อยเรามาเหนื่อยแล้วเดี๋ยวมันจะเจอเอง ไปดูในเมืองกาดีกว่านะเมื่อตะกี้เฮโคโลด้วยเผื่อว่าจะเจอปือ จะเอ๋เฮ้ยปังปังปัง ปัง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  เฮ้ยปังปังปัง เรื่องวุ่นวุ่นวัยรุ่นตัวตึง วิ่งฟาร์มกันอยู่ใช่ไหมแต่ทำไมวิ่งออกนอกเมืองล่ะ หรือว่าหนีใครก็ไม่รู้โอ้และตาล่าผมก็ไม่ drop ด้วย แต่ Parafal เนี่ยมันเป็นปืนที่หาไม่ยากนะครับส่วนใหญ่วิ่งวิ่งไปเนี่ยเจอแน่นอนหมายถึงเจอ Parafal เหรอไม่ใช่หมายถึงเจอปืนอื่นเนี่ยแหละ <laughs> แต่เมื่อกี้สองคนนะก็แค่โลนะเขาน่าจะมีเพื่อเฮ้ยนี่ไง เจอโคนละหนึ่งน่าจะไปเพื่อคาที่เหลือแน่ๆเลย แอบอยู่ใช่ไหมเห็นนะ นี่เน่ โมตี้ ใส่โมโคมามันก็ดีอย่างนี้นะครับยิงปุ๊บก็เห็นปั๊บเลยและยิ่งศัตรูวิ่งเนี่ยโมโคร่างปลุกพลังก็จะทำงานด้วยนะยิ่งวิ่งก็จะติด mark นานขึ้นนะครับ
Okay.
มาเคลียร์คนเสร็จก็วิ่งหาปืนกันต่อนะตอนนี้เราก็ได้ทำการยึดเมืองบิมาสกิไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอุ้ยนี่เจอแล้วพาราฟอลลูกพ่อในที่สุดก็มา drop อยู่ตรงนี้นี่เองหาตั้งนาน และนี่ก็คือ skin ใหม่พาราฟอล EVO เปลวไฟอมตะนะนี่หล่อไหม skin นี้เสียดายที่มันไม่มีเอฟเฟกต์นกฟินิกซ์บินรอบปืนนะคือจะมีโชว์แค่ตอนที่ดูปืนในหน้าคลังอาวุธเท่านั้นเองนะครับก็เรียกได้ว่าแอบไม่ตรงปกนิดนึงเลยนะเนี่ย และเบอร์4ทำไมเลือดลดแบบนั้นครับน่ะ เบอร์4กับเบอร์2มาด้วยกันหรือเปล่า รอแป๊บหนึ่งนะนอนๆพี่กำลังไปช่วย นั่นไง นี่แน่ นี่แน่ อย่างแรง ดอกละ65ความแรงนี่พอๆกับพวก SKS เลยนะ รอแป๊บหนึ่งนั้นๆค่อยๆคลานลงมาเอ้าเพื่อนช่วยแล้ว ชื่อคล้ายๆกันเลยอดัมโกการช่างนาเดียว นี่มันแก๊งนอนๆตัวตึงนี่หว่า แล้วผู้ใดเขามาแว้นรถแถวนี้ ท้าทายอำนาจมืดใช่ไหมล็อกไม่ติดซะด้วย เฮ้ย นี่แน่ นี่แน่ล้มหนึ่ง ซ้ำเลยปืนอย่างแรงอ่ะเฮ้ยไม่คัน โอ้นี่มันมาเป็นขบวนการเลยเว้ย คือจะยิงก็ยิงไม่ค่อยได้นะไอ้แก๊งพวกนี้ใส่ skill มิชามามันล็อกเป้าไม่ติดนะ
Okay.
ถ้าเกิดว่าเราจะจัดการเนี่ยต้องเล็งที่รถเอาให้รถระเบิดก่อนแล้วค่อยจัดการคนนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปเช็คขอบวงก่อนเผื่อว่าจะมีคนหลงมาจากพีค เฮ้ย ลงรถแล้วเหรอ เอ้าไม่ลงนี่หว่าคนละคน อ้าวลงอย่างนี้ อาจจะเฮ้ย ซองชาร์จเหรอมาดี มาดีล้มหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวครับ ใจเย็นวัยรุ่น ล้มสอง เหลือสองคนพันยาแป๊บ วันนี้ไม่ได้ใส่แม็กซิมมาด้วยพันยาอย่างนาน เจอโถมอย่างนี้สี่คนก็ไม่ไหวนะ ยังอยู่หลังไอ้วอปะ เดี๋ยวส่งน้อยหนาไปคุยด้วยก่อน ไม่ใช่น้อยหนาธรรมดาเป็นน้อยหนาปลุกเสก เปรมชยะเปรมชะเปรมชัยเฮ้ เอาไปหนึ่งลูก
Nope.
อุ้ยไม่โดนอยู่นู่น อยู่ไอ้วอนุ่น ดอกเนี้ยละโดนแน่ ไฟเดอะโฮ หมดตี้แตกเฉย ตี้ตัวตึงดึงหัวโยกนะ โถมกันมาทีงี้4คนเลย คือเก่งไม่กลัวนะ แต่กลัวโดนลุม และใครเขามาขับรถอะไรอีกครับเนี่ย ยังไม่หมดอีกเหรอ ปัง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  เอา <laughs> ตัวตึงโดนชน เดี๋ยวหาเหรียญแป๊บ เตรียมเหรียญไปชุบนอนๆเลยจังหวะนี้ ขี้เกียจวิ่งไปชุบ มันไกล วงมันจะบีบแล้วด้วย รอก่อนนะนอนๆ เดี๋ยวพี่ฟาร์มไปให้พร้อมเลยตอนนี้ 3,000 กว่าเหรียญ <laughs> สุ่มมาเจอตีนอนๆต้องเก็บเหรียญไปเยอะหน่อยนะ โอ้ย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  ใครเคาะ ปัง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 มาดิ ปัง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 มาดิล้มไปดิ เพิ่งเข้าวงมาแน่เลยคนนี้ เฮ้ย เห็นอีกหนึ่ง นี่แน่ นี่แน่อุ้ยโดนไม่เต็ม ถ้าโดนเต็มเนี่ยมี 40-50 เลยนะ บางดอกนี่ไหลไปถึง 60 เลยนะครับ เรียกได้ว่า combo skill นี้เหมาะสำหรับสายยิงแรง ปืนก็แรง skill ก็แรง skin ก็แพง เกี่ยวกันไหมเนี่ย เอาแล้วโดนอะไรอีกล่ะครับ นอนๆปัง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  โอ้ยล้มสองเลยทีนี้ ใครบังอาจยิงตี้ตัวตึงของผม น่าจะเป็นไอ้แก๊งขอบวง เดี๋ยวพี่ล้างแค้นให้นะนอนๆ นี่แน่ แปะหัวไปสองปื๊บ ซ้ำดิ เฮ้ย มาอีกหนึ่ง นี่แน่ นี่แน่ หมดตี้ไปดี ยิงใครดูด้วย ยิงแรงแกนแต้ม 8,000 ได้ไง แกนมะม่วงนะ ไม่ใช่แกนมาสเตอร์ อันละตอนนี้ก็ปลากระต่อมไม่รอแล้วนะวันละเมือสอเมือ ได้เวลาโลประชูนอนอนะ และโตตู้ใครมาแอบใช้บริการชูชีวิต มาขัดขวางการชูชีวิตของข้าพเจ้าได้ยังไงจังหวะนี้ต้นดังเข้าไปแล้วก็ ฟาอิเดโฮ
Nope.
โอ้ไม่ได้โดเลยอัพไปอีลูแล้วกันฟาอิเดโฮ เอวิดีเอ
Nope.
โอ้ไม่แต่อีแล้วรอพี่แป๊ะเนี่ยนะ เดี๋ยวพี่ขอดันเข้ามาใกล้ๆก่อนแล้วก็ ฟาอินเดโฮ โอ้รอนี้เรียร้อย มาเกิดมาน้อนๆน้อนๆอย่าเพิ่งรีบตาย ลงมาช่วยกันทำมาหากินก่อน ไปไหนแหละ อ๋อนี่ อยู่ในหลืบ ผมว่าพอใส่ skill ตัวละครแบบนี้มันก็ยิงมันดีเหมือนกันนะ แต่ต้องเสียช่อง skill ไปถึง2ช่องเลยนะฮะ โมโคกับมาโร และ ด้านขวาผู้ดามาคาโลมา คันโลมาโชว์อาวอแบบนี้ นี่แน่ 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 ปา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  เอ้ย โอ้โหคาโชกับแบบนี้ได้ไง ไม่มีมารยาทเลย มานี่ดี เรามาคุยกันก่อนดีวันลูกคาโล แวะอย่าเลยนะเราอ่ะ ตั้งแต่มีมิชานิชาจะเอาอย่าแล้วนะ มาใกล้ๆดี นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่โลพาไปดีอันแน่เล่นระเบิดได้เหรอ นี่แน่ หัวที่ไปดี <laughs> ลมพัดตึ้งเลยจังหวะนี้ แถวบ้านเรียกว่าหัวแตก100 เมตร และใครเขาฮิวอะไรข้างหน้า อุ้ย เต็มเลย ยิงฟรีดิมุมนี้เอ้ย เดี๋ยวขวาก็มา นี่เน่ล้มไปดี ไปไหน ไปไหนเอาแตกหมดไหมเอ้ย มาดีล้มหนึ่ง มาดีล้มสองดอก40-50ไปอย่างแรง และด้านหน้า เอาไอวอลแบบนั้น ตายดีครับโอ้โห อดยิงเลย วงท้ายแรงจัดนะครับ โอ้วันนี้รู้สึกว่าทำเลจะดีมากเลยนะยืนอยู่ในวงรอยิงฟรี e-sport เลยนะครับ ก็สรุปนะครับสำหรับ skin Parafal ในตู้สุ่ม EVO โดยพื้นฐานปืนเนี่ย Parafal เป็นปืนที่ยิงแรงมากอยู่แล้วนะครับยิ่งได้ skin บวก damage 2แล้วก็เจาะเกราะแล้วก็มี skill ตัวละครสายทำ damage ผสมเข้าไปอีกด้วยเนี่ยทำให้มันยิงแบบแรงสะใจเลยนะใครที่ชอบปืนยิงแรงๆน่าจะถูกใจ skin นี้แต่ถ้าใครที่เป็นสายลั่นเนี่ยอาจจะต้องมองข้าม skin นี้ไปก่อนนะครับเพราะว่ามันยิงช้าพอๆกับปืนที่ไม่มี skin เลยก็ลองตัดสินใจกันดูละกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ